สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกมเซเว่นไนกันด้วยนะครับ เรามาต่อกันแล้วเนี่ยนะครับเซเว่นไนอืม เราก็เล่นมานานแล้ว ไม่ถึงปีอะ ไม่ถึงปีเล่นมาแล้วตอนนี้ก็ถึงว่า แจ่มนะกูไม่ได้แจ่ม แต่พี่ผมบอกว่ากาก เนี่ยตัวตัวหัวหน้าผมคือตัวเนี้ย นี่ผมจะให้ดูอัศวิน เฮ้ย อัศวินแต่ละตัวกูปวดหัวเลย หนึ่งดาว เนี่ยคิดว่าจะตามล่าไอหินเนี่ย สีดาว เอ้ยทำได้ไหมวะ สมมติว่าถ้าอัพเนี่ยต้องใช้ อืมอืม กบที่ผมใช้หลังนี้ก็คืออันนี้ นี่เลย ได้เวลามาฝึกหัดแล้ว เย้ อ่ะท่าที่หนึ่ง แต่ทำเหมือนฉัน นี่ผมทำได้เป็นแบบนี้ครับ นี่ผมทำได้เป็นแค่แบบนี้ ยอนี่ทำเป็นแบบนี้แล้วแกถีบฉันทำไมเนี่ยอี แล้วแกเสียบฉันทำไม แล้วแกต่อยฉันทำไมอีซัดไปนู่นเก็บอารมณ์ไว้ก่อน นี่ เอ้ยแกทำฉันทำไมเนี่ยฉันเจ็บเหมือนกันนะเว้ย อืมมาทำภารกิจกันเลย อ่ามีการสู้ด้วยอืม สู้สองครั้งนะ ไม่เอาเปลี่ยนทีม บางบางครั้งผมก็ไม่ไม่จัดทีนะ ไม่เอามีหัวหน้าแล้วเฟ้ย กระตุก กระตุกอะ ตุกแมทอย่างแรงอะ แค่นี้ใช่ไหม แค่นี้ใช่ป่ะ กลุ่มของตุลูแค่นี้ใช่ป่ะเออใช่ใช่ใช่ มาเริ่มกันเลย โอ้โหตัวเดียวตูด้วยเป็นหัวหน้า คะแนนก็เดียวกันแต่ชื่อไม่เหมือนกัน <gasps> มีแต่ตัวป้องกันนะ โอ้โห เอาไปกิน แรงแรง โอ้โหแรงแรงเว้ย เฮ้ยเอาจริงดิกูปวดหัวเลยเว้ย ปวดหัวเลยกู เจอท่านั้นเข้าไปตอนเมื่อกี้ไม่น่าว่าจะโหดจริง แต่ละตัวไอ้สัส ไม่ใช่เล่นเลย กูจะร้องไออยู่แล้วเนี่ย <laughs> ไปลงกูจะร้องไออยู่แล้วเนี่ย อือหือ โหดไม่ใช่เล่น ตายเกือบหมด ใช้หมัดปืนกลหน่อยดีวะ ใช้เป็นไหมว่าหมัดปืนกลน่ะ ฮะ เออ เออ หมัดปืนกลแบบนี้แหละเออมึงเพิ่งมาตอนนี้ จบเกมกูจบ จบ จบจบแล้ว จบไอ้เหี้ยนี้มึนก็จบแล้วไอ้สัส เออไหวมามันก็ไม่ทันแล้วไอ้สัส เออตัวนี้ผมเป็นสายตอบโต้มากกว่านะฮะตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวนี้แหละ ตัวที่กำลังโดนทรมานอยู่ มันเป็นสาย ตอบโต้ฮะ <coughs> เพราะตอบโต้เผื่อๆมัน ใกล้จะตายแล้วมันตอบโต้กลับได้ เราก็ใกล้จะตายสมมติเหมือนเนี้ยเออแล้วเราตอบโต้จนกว่ามันจะตาย มันตอบโต้อะ ปกติไอ้อะไรไว้ตอบโต้มากกว่ามันก็คือเกาะไว้ตอบโต้มากกว่าเยอะ มันเยอะกว่าไงมีโอกาสสิทธิภาพเพิ่มมันเยอะกว่า <coughs> จบ ไอสัตว์ไม่มีชุดสมัยเลย ไอ้สัตว์ โอ้โหมันมีหกดาวหกดาว จบ จบแพ้ด่านนี้กูแพ้เชื่อกูแพ้ ตุ๊ดนี่โดนเจ็บนี่โดนตีนัดเดียวแม่งสองนัดตายแล้ว ฟาดแม่งยังไม่ตายอีกอีช่วย monster มา กูไม่ใช่ monster Let it go เอลซ่าไอ้สัส โอ้ขนาดใช้ท่านี้ไม่ยังตกดีนั้นเดี๋ยวไม่ตายอ่ะ ถึกไปไหน โอ้เจอท่านั้นเข้าไปกระตุกเลยสัส ตาย แต่ว่าจำได้นะตัวนี้ฟื้นไม่ได้กูว่าแหละ บึ้ม ก็ไม่สู้คือ เอาไปกินสลบยาว ไอตัวนี้นี่วะ อดีตจักรพรรดิกูจำได้ อดีตจักรพรรดิชัดเจนเลยไอ้แสบ เอาไปกิน เอาไปเอาไปเอาไปได้เลย เอาไปเอาไป โอ้มีการเร่งเทิร์นด้วยตัวนี้เร่งเทิร์นได้นี่หว่า มันเร่งเทิร์นได้อ่ะ เออขามากก็อยากได้นะจริง โอ้ไม่ใช่เล่นเลย มังกร มึงมาตอนนี้ไอ้มังกร เออก็ดีใจด้วยวันต้นฮาโลวีนมาแล้ว อ่ะร้านค้า เนี่ย ดูให้ดี กดที่อุปกรณ์ ดูให้ดีนะ มาใหม่แล้วสี่ถึงหกดาวยี่สิบห้าเพชร เอ้ยโคตรดีโคตรแจ่มอะ แมท มาถึงปุ๊บมึงกูเปิดรับเลย ไอ้นี้พิเศษเพราะว่าทำไมราคาแพงกว่านี้ มันโอกาสจะได้เยอะ ก็คือเกาะเซเว่นไนท์ผมเปิดมาแล้วแหละ ไม่รู้กี่ใบแล้ววะ จำไม่ค่อยได้แล้วกี่ใบ ผมได้ อย่างแรกนะ ผมได้ผมใส่ตัวอะไรแล้ววะจำไม่ค่อยได้แล้ว เออใส่ให้ใครเลยวะ ใส่ให้ใครแล้ว ไม่ใช่เจฟนะเว้ย ไม่ใช่ขามา ไม่ใช่ ไม่ใช่ ชิบหายแล้วไง ไม่ใช่ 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 เออนี่อย่างแรกอันนี้ อันที่สองอะไรวะกูจำไม่ได้แล้ว ผมจำไม่ได้แล้วด้วย ใส่ตัวอะไรละผมได้อุปกรณ์ของเซเว่นไนท์กันเลย เออจำได้แล้วว่าได้เนี่ย ใช่ไหมวะเออใช่ใช่ใช่ผมได้เนี่ยผมสุ่มได้เนี่ย ปลดล็อกช่อง โอ้ยนี่ไม่ปลดล็อกช่อง
Not everyone can tame a dragon.
เนี่ย ของของตัวนี้ผมโหดมาก เนี่ยดาบทั้งดาบดาบเอสก็มีอ่ะ อันนี้เกาะของใครวะ โอ้ไม่มันไม่เขียนชื่อไว้ ดาบของคิดเหรอ เออใช่ใช่ดาบของคิด เพชรผมก็มี สร้อยสร้อยมันเออเป็นหาของหายากที่สุดแล้วไอ้สร้อย ในอุปกรณ์นะอุปกรณ์ ว้าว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 เออตัวมาใหม่ผมก็ลืมบอกไปเลยตัวนี้มาใหม่
The world is within my grasp.
เอาเรามาลองทดดูลองทดลองดูธาตุมา เป็นยังไง อันที่สองมาแล้วธาตุที่สอง โจมตีคิดคอน ถ้าถ้าไม่ตายธาตุแรก ทำไมมันดูแรงจังวะ อ่ะธาตุที่สอง ถ้าไม่ตายนะ ทำไมแต่ละอันรู้สึกโจมตีแรงจัง แต่เลือดโคตรน้อยเลยดูสิเลเวลหนึ่งสี่ดาวอันเนี้ยเดี๋ยวสี่ดาวเออถูกถูกถูกหรือห้าดาววะ น่าจะเป็นห้าดาวสี่ดาวนี่แหละห้าดาวเออจำได้ละ ห้าดาวเลือดหนึ่งร้อย damage หนึ่งร้อยสามสิบห้า พลังป้องกันสามสิบห้า ความเร็วยี่สิบสามโอ้เยอะเยอะใช้ได้ แต่ตัวที่เร็วที่สุดของผมนะ สองตัวเนี้ย ตัวนี้ตัวแรกตัวที่สองนี่นี่ตัวเนี้ยเร็วที่สุดแล้วความเร็ว
Everyone can
เจ็ดสิบสาม ไอ้เหี้ย แต่ละตัว กูมีแต่ละตัว เฮ้ยกูจะปวดหัวใจ เซเว่นไนท์ผมอยากได้อะไรมากที่สุดเป็นตัวเซเว่นไนท์นะ เนี่ย สามตัวผมไม่เลือกผมชอบตัวมังกรตัวแรก
Everyone can tame a dragon.
ตัวที่สอง ตัวนี้ ดูดิ ตัวที่สาม ตัวที่สามผมเลือกไม่ออก แต่ว่าที่ผมอยากเลือกนะผมเลือกตัวนี้ ไอริน จักรพรรดิ จักรพรรดิเลยอะคิดดู เดี๋ยวมาดูเลเวลสี่สิบบวกห้า ฟัก โคตรเทพ แต่ว่าตัวที่สายเน้นแทงที่สุดถ้าคุณจะเลือกเน้นนะ เลือกตามผม คุณจะดีใจจะคิดดู ตัวนี้แหละ ถ้าคุณอัพสี่สิบเต็มนะ นี่สี่สิบเต็มบวกห้า อยากได้ใช่ไหมล่ะ อยากได้ใช่ไหมล่ะ เห็นไปทีนึง สตัน เออ แล้วผมได้ตัวมาใหม่ได้ไงผมเดี๋ยวจะบอก ผมเล่นจากด่าน เอ่อ หอคอยที่ไม่มีสิ้นสุด สิ้นสุด นี่ไงหอคอยไม่มีสิ้นสุด มันไอ้จริงหอคอยมันที่ไม่สิ้นสุดอ่ะ มันมีถึงร้อยยี่สิบห้า เออ คนบ้าอะไรแต่งไปถึงสามร้อยสี่ร้อยไปถึงพันเลยเหรอ กูไม่เชื่อ นี่นี่นี่ผมเปิดเนี่ย ไอเนี่ยมาอัศวินห้าดาว แล้วเปิดได้ตัวเนี้ย ก่อนจะไป ขอเล่นด่านนี้ ด่านก่อน แค่แบบเดียวเอง พูดดับดู ฮัดบดา ฮัดบดา เอาไปกิน อือหือผมนี่ขึ้นเลยครับ นี่เสียบไปทีนึงปากสลุดเลย ฮุลบดาบดและด้วย
Not everyone can tame a dragon.
แต่ครั้นั้นละขอจบคลิปนี้เท่านี้กันด้วยนะครับบ๊ายบาย